เตือนเบาเสียงลง ถ้าได้เสียงคำหยาบคายตั้งมากมาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมเวียขางนะ
ขอโทษอภัยมาณ
นี่ผมจะมาเล่นเกม Free Fire ทำไมเสียงเพลงมันดังวะ มันกดตรงไหนวะเสียงเพลง พอเบาเสียง เพลงได้แล้ว อะไรวะ วันนี้ผมจะมา ทำการเล่นเกมมาไหนว่าไม่มีใครซื้อเลย ไม่แต่ท่า GM แจกเท่านั้น เสื้อนี่ไหม ตอนนี้ได้มีคนหนึ่งเชิญผมแล้วนะเขาจะผมพาเชิญผมไปเล่นด่านไหนวะไม่ก็ไม่รู้ เหมือนกันเห็นไหมตาใครสังเกตว่าตัวละครผมแปลกไม่เป็นใจ แวะไปเปลี่ยนเสื้อตัวละคร มันเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะเล่นไงกูเล่นด่านอะไรวะ
ร้านงานหมดอะไรนะ
ด่านหมดอะไรก็ไม่รู้เอ้ยโอ้โห ปลิง300กว่า นะ มันเป็นเซิร์ฟเอเชียไหมว่าไม่ ping 300กว่า มันเซิร์ฟไหนวะโอ้โห ping 99ถ้าใครเคยประสบปัญหานี้ไหม เล่นอยู่ดีๆแม่ง ping 99เฉยขนาดเน็ตกูแม่งโคตรแรง ขนาดแม่งแรงชิบหายไม่ก็ยัง99สัตว์ เน็ตแรงชิบหายมันก็ยัง99แล้วก็ไอ้เสื้อปัญหานี่ไหม แต่ทำไมกูไม่ยังเข้าด่านยังไม่ได้วะ เอามึงเข้าขนาดที่คนหนึ่งแม่
เดี๋ยว
ไม่ออกจากด่านด้วย เขาโอ้โหไม่ใน99กันเลือนนัว
เอ้า มันเป็นเรา ด้วยกัน
ไปเลยไม่รู้น่าจะตายขึ้นมาแม่ พ่อตายสัตว์ ตายนี่แม่ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย ไป ว่า เน็ตแรงในเกมอะไรวะ เหี้ยอะไรเนี่ย บ้านว่า รถ ถ้าใครเคยป้าคนขับรถแบบนี้จำไว้เลยว่า ป้าคนหนึ่งขับรถไม่เป็นเลย คือผมว่า เป็นการเลยว่า เป็น กระดาษคุณยิงมันก็ยังไม่สนใจเลย เอาคนหาพ่อไม่ตาย เอาขับรถไปด้วยไหมวิ่ง วิ่งแดก มาเลยมาเลย เอาไอ้บ้าไหนว่าไงมันให้หันหลังยิง กลับไปสองนัด นี่คือวิธีเทคนิคคนเล่น Free Fire คนเล่นไม่เป็น จริงเลยจริงเลย โอ้ยมันเสียงดังสัตว์เฮ้ยดัง จริงเลยมาเลยมาเลย โอ้ปิงเก้าเก้า แต่ไม่ปิงเลย เน็ตแรงหน้าเน็ตแรงไม่ปิง เอาอะไรวะ เอามึงไปโผล่ประเทศไหนวะมันความอยู่ด้านหลัง เอาหาย เอาหาย โอ้ยหลบทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเลี้ยวไม่ได้ เหี้ยอะไรวะ เกมเหี้ยอะไรเฮ้ยเลี้ยวไม่ได้ เอาไม่ กูไม่ได้กดด้วย ไปดีว่า ไอ้นี่มันขับรถไม่เป็นเว้ย จะใส่จะที่สองวันเล่นไม่เป็น แต่ไอ้กินมันไม่เป็น ไม่บาดเว้ย จะติดสองไปเพื่อกัน เรา ได้เลย นี่คือประสบการณ์ของกูนะ ในเด็กปี เที่ย ไหนว่ามันมีคนมันมีคนแต่มันตีสองหาพ่อ ไม่มีคนแต่มันพูดว่ามีคน เลยว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย เน็ต โอ้ ปิง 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 ปิงกันละนาวนะครับท่านผู้ชม ปิงกันละนาว เอาตาย เอา ไม่ได้เป็นเน็ต ไม่ได้เป็นเน็ต เน็ตปิง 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 นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับ มันต้องมีคลิปต่อจากนี้ใช่ไหม ทำไมถึงไม่มีรู้ไหม ไฟล์เสียแถมเน็ตกาก